เฮ้ย ฮึบ เย้เฮ้ย เย้ ฮึบ เย้ เฮ้ยเย้ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยฮึบเย้ เฮ้ย เอ๊ะเออ เออ
เจ้าปราชัย มันไร้ประโยชน์ที่จะฝืน อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกทำลายดังเช่นโอบิวันสิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮึบ เย้ เย้
เจ้าไร้ทางหนี อย่าให้ข้าต้องทำลายเจ้าเลย ลุกขึ้นมา เจ้ายังไม่รู้ถึงความสำคัญของเจ้า เจ้าเพิ่งได้ค้นพบพลังเท่านั้น ตามข้ามา และข้าจะฝึกเจ้าให้สำเร็จ ด้วยพลังของเราสองคน เราจะหยุดความบาดหมางนี่ไว้ และคืนระเบียบสู่จักรวาล
ข้าไม่เป็นพวกเจ้า
ถ้าเจ้าเพียงรู้ถึงอำนาจแห่งด้านมืด โอบิวันไม่เคยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อเจ้า
เขาบอกข้าแล้ว เขาบอกว่าเจ้าฆ่าเขา
ไม่ ข้าคือพ่อของเจ้า
ไม่ ไม่ มันไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้
แสวงความรู้สึกสิเจ้าย่อมรู้ว่ามันเป็นจริง
ไม่ ไม่ ไม่
ลุก เจ้าสามารถทำลายองค์จักรพรรดิท่านได้คาดการไว้แล้ว มันเป็นลิขิตของเจ้า ตามข้ามาแล้วเราจะครองจักรวาลด้วยกันดังพ่อลูก